สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวราศีกรกฎนะคะ คำว่าราศีคือการเดินของดาวอาทิตย์ ในหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวอาทิตย์ท่านยกทุกกลางเดือนจากราศีหนึ่งเข้าสู่ราศีหนึ่ง ราศีกรกฎคือคนที่มีดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ในเขตราศีกรกฎตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมจนถึงกลางเดือนสิงหาคม มันเป็นปัญหาคำว่ากลางเดือนมันไม่มีวันที่ที่แน่นอน คนที่เป็นปัญหาคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ของทุกเดือนมีปัญหาว่าคุณตกราศีอะไรกันแน่ ขอให้ไปตามหมอดูหรือถามหมอดูที่คุณเคยเข้าไปใช้บริการเขานะคะ ว่าราศีของคุณวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นั้นตกราศีอะไร ส่วนลัคนา ส่วนลัคนา ไม่ว่าคุณจะเกิดวันที่อะไรก็แล้วแต่ เดือนอะไรก็แล้วแต่ พศอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้เวลาเกิดตนเองค่ะ คุณรู้เวลาตกฟากตนเอง เราหมอดูเราจะเอาเวลาตกฟากมาคำนวณหาจุดลัคนา จุดลัคนาคือจุดตั้งต้นของคำอธิบายที่เด่นชัดที่สุด ลัคนาราศีกรกฎในช่วง ปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งการเงินและการทองความรักความอบอุ่น ดาวสันติสุขยังเล็งลัคนาคุณอยู่ ส่งเสริมให้คุณเร่าร้อน ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์ตัวคิดวิเคราะห์ตัวโทษทุกข์ก็ยังเล็งคุณอยู่ คุณเจอสองเด้ง คุณเจอความเร่าร้อนสองเด้ง แต่จะเร่าร้อนไปทางบวกหรือทางลบขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา บางคนดิ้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 นแล้วหาช่องทางออกได้ บางคนยิ่งดิ้นยิ่งรัด อยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะ จะทำนายร้ายอย่างเดียวก็จะกระไรอยู่ จะทำนายดีอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าพื้นดวงของแต่ละบุคคลมีส่วนอย่างมากในคำทำนาย การเดินทางของดาวในครึ่งเดือนหลังธันวาคมมันมีดาวอาทิตย์ ยกเข้าสู่ราศีธนูเรือนภพอริ อริคือปัญหาอุปสรรคการต่อสู้การดิ้นรน ประกอบกับดาวคู่กรณีคู่ขัดแข้งขัดขาสถิต หน้าคุณอยู่ เข็นครกขึ้นภูเขาข้างหน้าของคุณคือการเข็นครกขึ้นภูเขา ดาวอาทิตย์ตัวแสงสว่างเข้าสู่เรือนภพอริก็เรียกว่ามันจะต้องมีเรื่องที่ต้องแก้ไข มันจะต้องมีเรื่องที่แก้ไขหนักหนาสาหัสพอสมควรสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้เวลาเกิดรู้แค่ว่าตัวเองเป็นคนราศีกรกฎดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนภพอริ เข้าสู่เรือนภพอริ หนึ่งถ้ามองในด้านบวกมันใกล้จะ ปีใหม่อาจจะต้องเคลียร์งานอาจจะต้องสะสางบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะทำงานแล้วหามรุ่งหามค่ำเพื่อเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่ก็เป็นได้ เพราะคุณกำลังเร่าร้อนอยู่ในการหมุนเงินอยู่ค่ะคู่นี้มันก็เรื่องของการหมุนเงิน สำหรับใครที่วางแผนไว้ว่าเราจะ ไปเที่ยวกับ กับกิ๊กกับกั๊กกับคนรัก ที่ไม่ได้สมรสที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสร่วมกันดาวอังคารเข้าบ้านตนเองอยู่ค่ะ ก็เรียกว่าคุณคงจะมีความสุขพอสมควรสำหรับใครที่อยากจะใช้ ปีใหม่เป็นการที่อาจจะ สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วยังไม่มีลูกช่วงนี้ก็คงจะเป็นโอกาสดีพอสมควรแต่ว่าให้เดินทางไปต่างถิ่นอะไรประมาณนี้ค่ะก็อาจจะเกิดโชคลาภหรืออาจจะก่อเกิด บรรยากาศที่ดีจนรู้สึกคลึกครื้นอ่ะเรามาปั๊มลูกกันนะแม่อ่ะเรามาปั๊มลูกกันนะพ่ออะไรประมาณ <laughs> ก็คงก็คงจะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จสูงนะคะแล้วก็คำว่าเรือนภพอริอริก็คือการบุกเบิกการมุ่งมั่นการสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างก็คงจะ เป็นพลังให้คุณได้คลึกครื้นถ้ามองในด้านบวกนะคะส่วนการที่ปลายเดือน ปลายเดือนดาวพุธซึ่งเป็นเรื่องของการติดต่อการเจรจาเนี่ยค่ะเข้าสู่เรือนภพอริหลังวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมก็เรียกว่าช่วงนี้ต้นเดือนช่วงกลางเดือนคือ สิบห้า สิบหก ธันวาจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเนี่ยค่ะการติดต่อการเจรจาหรืออะไรก็ยังพอเป็นรูปเป็นทางยังพอยังพอเห็นหนทางอยู่นะคะ แต่ว่าหลังวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการติดต่อเจรจาการซื้อขายเนี่ยค่ะ อ่ามันหยุดชะงัก คือเราจะติดต่ออะไรก็คงจะยากลำบากหน่อยความเป็นจริงของโลกคริสต์มาสกับปีใหม่ ความเป็นจริงของโลกคือคริสต์มาสกับปีใหม่ดังนั้นการจะติดต่อเจรจาอะไรช่วงวันหลังวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปก็ขอให้งดไว้ก่อนนะคะไปท่องเที่ยวหน่อยไปตากบรรยากาศหน่อย เดี๋ยวเรื่องการงานหรืออะไรเราก็ค่อยว่ากันในอนาคต นะคะค่อยว่ากันในอนาคตส่วนดาวเกตจะยกเข้าสู่ ราศีลาภะ ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พร้อมกันกับดาว พุธ แล้วก็ดาวเกตท่านอยู่ราศีหนึ่งราศีท่านเดินไม่ไม่ผิดปกติเลยหกสิบวัน ดังนั้นเมื่อดาวเกตยกเข้าสู่เรือนลาภะเรือนโชคเรือนลาภคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเรื่องโชคบางสิ่งบางอย่าง นะคะเรื่องโชคบางสิ่งบางอย่างดังนั้นถ้าใครบอกว่าแบบ ซื้อหวยมาตั้งนานแล้วไม่ถูกสักที เดือนธันวาคม น่าจะได้รับข่าวดีสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์เพราะว่าอย่างน้อยดาวเกตก็คือดาวคลื่นวิญญาณเนี่ยค่ะเข้าไปตรงไหนก็จะหมุนบริเวณตรงนั้นแล้วดาวราหูมันไปเชื่อมกับเรือนภพมรณะก็คือส่วนแบ่งรายได้เงินปันผลหรือเงินจากฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะมาเป็นเงินของเราสำหรับใครที่ดวงดีนะคะสำหรับใครที่ดวงดีก็คงมีแนวโน้มพอสมควรแต่ถ้าจะให้ดีขึ้นหรืออะไรเมื่อไหร่เนี่ยค่ะการที่ดาวพุธ ดาวพุธตัวเจรจาตัวเอกสารสัญญาเข้ามาในในปลายเดือนธันวาคม ถ้าจะเกิดโชคจริงๆ เดือนมกราคม ไม่ใช่เดือนธันวาค่ะ เดือนมกราคมที่คุณอาจจะมีเกณฑ์โชค สำหรับใครที่ ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์หรือเล่นหุ้น รอดำเนินการในเดือนธันวาคมนะคะงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หรือใครจะซื้อจะขาย ใครอยากจะขายเก็งกำไรเรื่องของหุ้นก็ หรือ ประเภทพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่อง แบ่งปันผลประโยชน์ ขอให้คุณดำเนินการในเดือนเดือนมกราคม หกห้า สำหรับ คลิปนี้มีของฝาก มีของฝากสำหรับท่านที่ตามหา เป็นเป็นเรื่องของความชอบนะคะ แล้วก็ไม่ได้คำนวณแบบจริงๆจังๆ แต่บางทีคำนวณจริงจังมันไม่เข้าก็มาก งั้นงวดนี้ฝากไว้ตัวนี้ค่ะ ฝากไว้ให้พิจารณากันนะคะ เล่นพอขำๆนะคะ อย่าเล่นมาก ดิฉันก็ไม่มากหรอก สักห้าร้อยคูณห้าร้อย ดิฉันเป็นคนไม่เล่นการพนันค่ะ ไม่เคยเล่นเลยครั้งเดียว ก่อนฝากก่อนจากลาขอฝากบทที่หนึ่งร้อยของหนังสือทิศที่สิบเอ็ด เมื่อเจอความทุกข์ยากอาจได้โอกาสในการทบทวนหวนนึกแก้ไขสิ่งผิด เมื่อเจอเหตุการณ์ประสบโชคสมหวังระวังว่าจะหลงลืมหลงตัวลืมตนประมาทมัวเมา เจอของดีอะไรก็ตามอย่าสวาปามจนเกินไป เจอเรื่องดีใดๆก็จงหัดเบรกตัวเองไว้บ้าง อย่าเสพเสวยจนลืมตน เวลาเจอทุกข์นั้นจะคิดได้ เวลาสมหวังอย่าเพลินจนลืมตัว เจอของอร่อยถูกใจระวังท้องจุก กินสักครึ่งท้องก็พอแล้ว เจอคนถูกใจพึงระวังอกหัก รักสักครึ่งใจก็พอแล้ว เวลาเจอของดีวิเศษมาล่ออย่าทุ่มไปทั้งตัวทั้งใจ จงรู้จักระวังระไวมองหน้ามองหลัง รู้จักหยุดรู้จักพอ ของอะไรก็ตาม ถ้ามากเกินไปจะเดือดร้อน ทำไมอาจารย์ลิสาชอบพูดในเรื่องลบ เรื่องดีเราไม่ต้องไปหาหรอกค่ะมันเป็นความสุข แต่ในฐานะที่เรามาตรวจดวงกันทำไม ตั้งรับสถานการณ์แย่ๆสิคะ ตั้งรับสถานการณ์แย่ๆสิ ทำไมดิฉันกล้าพูดบอกว่าระวังนะคะ ระวังนะคะ นู่นนี่นั่นนะ ก็มีหมอดูที่ไหนอะมาบอกให้พวกคุณตั้งรับสถานการณ์น่ะหนึ่ง เมื่อเรารู้อ๋อมันเป็นอิทธิพลของดวงดาว เราจะได้ตั้งรับความทุกข์ของเราจะเบาลง หรือบางคนที่ฉลาด มีปัญญาพร้อมที่จะหาหนทางแก้ไข ดังนั้นถ้าบอกว่าอาจารย์พูดแต่เรื่องลบเรื่องร้าย เป็นจริตของคุณที่ชอบเรื่องความสุข คุณก็ไปหาหมอดูที่เขาพูดเพราะพูดหวานพูดแต่ดีด้านเดียวสิคะ มันจะยากอะไรชีวิตน่ะ มันไม่ยากเลย สวัสดีค่ะ